มาเปิดประเด็นค่ะเดือดจัดผู้อำนวยการองค์การเภสัชให้ปากคำกับตำรวจมัดหมอบุญท้าเปิดที่มาวัคซีน ห้าร้อย บาทลั่นไม่พูดความจริงไปสู้กันในชั้นศาลค่ะ จากกรณีที่ทางด้านขององค์การเภสัชกรรมค่ะได้มีการแจ้งความเอาผิดทางด้านของนายลอยชุนพงทองนักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชื่อดังผู้ทรงคุณวุฒิสหวิทยาการราชบัณฑิตยสภาและทางด้านของนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากการเผยแพร่ข้อมูลการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาต่อมาค่ะทางด้านของหมอบุญก็มีการเปิดเผยว่าผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมก็เป็นหลานศิษย์ของตนตนและพ่อของนายอนุทินเรียนด้วยกันที่อัสสัมชัญเป็นสิบปีคุณไม่มีงานทำหรือไงมาฟ้องร้องตอนนี้ทุกคนต้องการช่วยประเทศพวกผมทำงานตีสามทุกคืนมาหนึ่งเดือนแล้วคุณก็ออกมาพูดสิว่าตัวเลขเรื่องของวัคซีนเช่นโมเดอร์นาประเทศอินโดนีเซียซื้อประมาณ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยต้นทุนประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทแต่ถ้าคุณขายเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทก็ต้องแจกแจงมาว่ามีค่าอะไรบ้างเพราะเงินนี้เป็นเงินที่เข้ารัฐบาลคุณได้เท่าไหร่เราไม่สนใจด้วย ในส่วนเรื่องของคดีความหมอบุญบอกว่าตนทราบว่ามีการแจ้งข้อหาดังกล่าวซึ่งตนพร้อมที่จะชี้แจงข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริงในการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาต่อศาลขององค์กรเภสัชกรรมและยืนยันว่าข้อมูลการจัดซื้อและราคาที่ตนเปิดเผยไปก่อนหน้านี้เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดเอกสารบางอย่างหากไม่ได้อยู่ในชั้นศาลจะไม่สามารถเปิดเผยได้แต่หากอยู่ในชั้นศาลแล้วจะสามารถนำข้อมูลและเอกสารในการจัดซื้อขององค์การเภสัชเปิดเผยได้ว่ามีการจัดซื้อเท่าไหร่อย่างไร ล่าสุดค่ะทางด้านของนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมกล่าวว่าตนได้เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วส่วนกรณีที่ทางด้านของนายแพทย์บุญออกมาระบุว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้มีการเปิดเผยเอกสารนั้นนายแพทย์วิทูลกล่าวว่าองค์การเภสัชกรรมก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริงในศาลอยู่แล้วเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเขาก็ต้องพิสูจน์ความจริงด้วยว่าองค์การเภสัชซื้อวัคซีนโดสละ ห้าร้อย กว่าบาทนั้นมาจากที่ไหน ซึ่งการซื้อนั้นทางองค์การเภสัชซื้อจากบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดตัวแทนของโมเดอร์นา เพราะฉะนั้นถ้าจงใจไม่พูดความจริงองค์การเภสัชก็พร้อมที่จะสู้กันในชั้นศาลและพร้อมที่จะเปิดเอกสารอยู่แล้วเราจำเป็นต้องปกป้ององค์การเภสัชกรรมหากไม่มีการดำเนินการอะไรสังคมจะมองว่าองค์การเภสัชยอมรับในสิ่งที่เขาพูดอย่างนั้นหรือ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ